안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง 4 อันดับนะครับสำหรับการคัมแบ็กของ K-POP ที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google US นะครับประจำปีนี้นั่นเอง บอกเลยนะครับว่าใน 4 วงนี้ก็คือตัวพ่อตัวแม่ตัวแซบตัวจี๊ดแห่งวงการ K-POP มากๆ ทุกคนจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอน มาเริ่มกันเลยที่อันดับแรกนะครับในอันดับที่ 4สำหรับอันดับที่ 4 นั้นเนี่ยเป็นของ T by T Tomorrow by Together นะครับวงน้องชายของบังทันหรือ BTS นั่นเองสำหรับการคัมแบ็กในปีนี้นะครับถูกค้นหามากที่สุดใน Google US เป็นอันดับที่ 4 กันเลยทีเดียวสำหรับการคัมแบ็กของ Tomorrow by Together หรือว่าหนุ่มๆสุดหล่อ T by T นั่นเองนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ T by T อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังนี้ของเด็กๆสุดหล่อกันด้วยนะครับมาเลยในอันดับต่อไปอันดับที่ 3 นะครับนั่นก็คือ GOT7 นั่นเองกับการคัมแบ็กนะครับกับเพลงนานานา กลับมารวมตัวกันครบวงเมื่อไหร่ก็คือความปังเนี่ยคูณ 7 เข้าไปเลยนะครับ GOT7 ต้องมี 7 คนเท่านั้นและกลับมาครั้งนี้ พบเจอกับแฟนๆเนี่ยให้หายคิดถึงไม่พอ แต่ว่ายังสร้างความปังไว้อีกมากมายเลย จนในตอนนี้นะครับอยู่ในอันดับที่ 3 ของการ search หามากที่สุดในการคัมแบ็กของ K-POP ประจำปี 2022 นี้บน Google US ใครที่เป็นแฟนคลับของ GOT7 ใครเป็นอากาเซ่กันบ้างยกมือมารัวๆ แล้วก็มาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีให้กับอากาเซ่และก็มาแสดงความยินดีให้กับ GOT7 ทั้ง 7 คนกันด้วยนะครับ ไปกันต่อในอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ BTS นั่นเอง BTS นะครับ วงน้องมาแล้ววงพี่เนี่ยก็ต้องมาด้วยเช่นกัน อยู่ในลำดับที่ 2 นะครับสำหรับ BTS หรือว่าบังทันโซยอนดันกับการค้นหาไอดอล K-POP ที่มีการคัมแบ็กในปีนี้มากที่สุดบน Google US นั่นเอง ในตอนนี้เนี่ย BTS ก็มีผลงานมากมายปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันอยู่เรียกได้ว่าแทบจะต่อกัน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 เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงการออกงานต่างๆ ก็ด้วย ไม่เว้นระยะให้แฟนๆ เนี่ยได้หายคิดถึงกันเลยนะครับ ปล่อยผลงานออกมารัวๆ และก็มีผลงานที่มากมายหลากหลายสไตล์ให้แฟนๆ เนี่ยได้เลือกเสพได้เลือกชมกันนะครับ มีแต่ผลงานดีๆ เด็ดๆ ปังๆ ทั้งนั้นสำหรับหนุ่มๆ BTS นะครับอาร์มี่ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ BTS กันได้เลยนะครับ และเราก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 1 นั่นก็คือ blackpink นั่นเองนะครับ blackpink เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงเดียวเลยจากการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ อยู่ในอันดับที่ 1 ของ Most Search K-pop นะครับ หรือว่าการค้นหามากที่สุดของ K-POP ในการคัมแบ็กประจำปีนี้บน Google US นั่นเองนะครับ blackpink คว้าอันดับที่ 1 ไปกับการคัมแบ็กในอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 Born Pink นั่นเองนะครับ และในตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตอยู่ด้วย ความปังทุกอย่างของ blackpink เนี่ยก็เลยทำให้แฟนๆ นั้นเนี่ยอยากจะเห็นนะครับว่าการคัมแบ็กของ blackpink เป็นยังไง search กันเต็มที่เลยโดยเฉพาะ Google US เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ตีตลาดอินเตอร์ได้แตกแบบแตกแตนเลยจริงๆนะครับสำหรับสาวๆ blackpink ใครที่ชื่นชอบ blackpink เป็นแฟนคลับของ blackpink เป็น Blink นะครับอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังนี้ของ blackpink ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงเดียวเลยใน 4 อันดับนี้นะครับแล้วก็ยังคว้าที่ 1 มาได้ด้วยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวงการ K-POP ให้ทุกคนติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง